สวัสดีครับ อาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ
ครับ อาจารย์ครับ นี่อันนี้ไม่ใช่ State of the Union ใช่ไหมครับ หรือใช่ฮะ
ไม่ใช่ฮะปกติแล้วมันต้องทำงานไปปีหนึ่งก่อนครับนะ
อ่า
ถือว่าเป็นการแถลงต่อสภาร่วมนะครับซึ่ง
ครับ
ก็ไม่ได้แถลงกันบ่อยนะครับนะฮะ
อืม
ครับ
ครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ โดนนอกจากโดนโห่แล้วมีคน walk out นะฮะเนี่ย
ผมดูแล้วสถานการณ์มันเหมือนกับ สนามรบไกลๆนะนะ ครับ ก็เพราะว่ามันมีเอ่อทั้งการเตรียมกันมาของทางรีพับลิกันเอง นะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงตบมือก็ดีอะไรต่างก็ดีการเตรียมคนขึ้นมานะครับไม่ใช่คนที่เป็นนักการเมืองนะฮะ
อืมอืม
ชาวบ้านอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะครับตัวอย่างเช่นเอ่อเรื่องของผู้เคราะห์ร้าย ที่ถูกจี้ปล้น นะครับหรือว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะของสมาชิกในครอบครัวนะฮะโดยการกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของพวกที่ ลักลอบหนีเข้าเมืองมานะครับฉะนั้นเรื่องของไอ้ border emergency นะครับเป็นเรื่องที่พูดกันยืดยาวมากที่สุดนะครับผมอ่าลองอ่าลองเปรียบเทียบกับเรื่องเรื่องทั้งหมดที่พูดกัน ในในตลอดช่วงเวลาเช้าวันนี้ในเวลาเวลาของบ้านเรานี่นะครับนะ
อืม
ก็กล่าวได้เลยว่ามีการเตรียมคนขึ้นมาแล้วก็มีการร้องโห่ร้องไห้มีการ นะครับน้ำตาไหลพรากเนี่ยยามที่พูดถึงคนในครอบครัวที่ต้องต้องต้องที่ต้องจากไปนะเพราะฝีมือของคนที่เป็นอาชญากรที่หนีเข้าเมืองมานะครับทรัมป์เรียกว่าพวกนี้มันเป็น
อืมอืม
<laughs> เป็น alien monster นะฮะนะครับก็คือเป็น เป็นปีศาจต่างดาวนะครับนะ
อืมอืม
ให้รังแกคนอเมริกันอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับก็ก็ฉะนั้นเขาก็เตรียมครอบครัวต่างๆหลายครอบครัวนะครับ ที่ที่ ถูกกล่าวว่าเป็น ผู้ที่เคราะห์ร้ายจาก การเป็นเหยื่อของ บรรดาอาชญากร ที่ลักลักลอบหนีเข้าเมืองมานะครับ
อืม
และขณะเดียวกันก็มีการเตรียมเอานะครับ เอาคนอเมริกันที่ทางรัสเซียได้ปล่อยตัวมานะมาพร้อมแม่อายุ เก้าสิบห้า ปีนะนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นชาวเพนซิลเวเนียทรัมป์ก็บอกว่าตอนที่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับ คุณแม่ของของชาวอเมริกันท่านเนี้ยนะฮะ ซึ่งซึ่งอายุ เก้าสิบห้า ปีแล้วก็เป็นชาวบัสเลอร์ที่รัฐเพนซิลเวเนียนะก็ได้มาพูดทำนองว่าขอให้
อืม
ขอร้องให้ทรัมป์เนี่ยนะครับช่วยลูกชาย ที่ถูกจับ อยู่ในรัสเซียเนี่ยให้สามารถกลับบ้านได้และในสุดทรัมป์บอกใช้ตนเองใช้เวลาเพียงแค่
อืม
ยี่สิบ วันนะยี่สิบ กว่าวันหลังจากที่ดำรงตำแหน่งก็สามารถ นำเอาลูกชายกลับบ้านได้นะครับ
อืม
ลูกชายก็พาแม่อายุ เก้าสิบห้า ปีมา ถือไม้เท้ามาด้วยนะครับนะแล้วก็แล้วก็แสดง ท่าทีขอบขอบขอบคุณต่อทรัมป์เป็นอย่างมากที่ทำให้ของตัวเองเนี่ยนะครับสามารถได้รับอิสระอีกครั้งหนึ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะ
อืม อืม
ครับก็เรื่อง border เนี่ยเป็นเรื่องที่ชูกันมากเป็นพิเศษในในในเช้าวันนี้ของบ้านเรานะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ชูกันเยอะก็คือเรื่องของเรื่องของพลังงาน นะ
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายหลัก ที่เป็นภาวะฉุกเฉินอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Energy Emergency นะครับโดยทรัมป์กล่าวว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยจะต้องมีการสูบ พลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบก็ดีนะครับแก๊สธรรมชาติก็ดีนะครับ ทั้งที่อยู่บนบนดินบนบกนี่นะครับบนบกแล้วก็ในทะเลด้วยนะครับทั้ง offshore onshore นี่นะครับนะ ขึ้นมาใช้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะต้องไปเชื่อมโยงถึงไอ้พื้นที่ที่ยังมีพลังงานอยู่เยอะแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้เพราะติดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับการทำลายเรื่องของสภาวะของธรรมชาติอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็จะมี
อือฮึ
ออกมาเยอะนะครับนะตัวอย่างเช่นที่阿拉斯ก้านี่นะครับก็บอกว่ามีทั้ง แอล เอ็น จี มีทั้ง น้ำมันดิบแล้วก็พลังงานแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับฉะนั้นทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ยจะร่วมมือกับทางด้านญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะฮะซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการขุดเจาะ ทั้ง แก๊สธรรมชาติและน้ำมันดิบเนี่ยนะฮะนะครับของบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่เราเรียกว่าเป็นพวกบรรดา International Trading Firm นะนะครับบริษัทค้าข้ามชาตินี่นะฮะเช่นบรรดาพวกมิตซูบิชิก็ดีมารูเบนี่นะครับซูมิโตโมอิโตกิวนะครับหรือว่ามิตซุยพวกนี้นะฮะ นะครับพวกนี้เป็นกลุ่มที่ มีความเชี่ยวชาญมากในการทำทั้งเรื่องของการค้าพลังงานและก็การขุดเจาะพลังงานด้วยมีการลงทุนไปทั่วโลกในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาฉะนั้นทรัมป์เขาบอกจะจะจะไปร่วมมือกับสองชาตินี้นะฮะนะครับ ญี่ปุ่นก็จะมีไอ ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าโซโกโชชาก็คือบริษัทค้าข้ามชาตินะฮะของเกาหลีใต้ก็เป็นพวกแชโบลทั้งหลายนี่นะฮะซึ่งก็มีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกันนะฮะว่าจะต้องมีการ ทำการลงทุนอย่างมหาศาลเลยนะครับนะตัวอย่างเช่นการสร้างท่อจากภาคเหนือของ阿拉斯ก้าเนี่ยลงมาที่ด้านใต้ความยาวพันกว่ากิโลเมตรนะฮะโครงการรวมกันแล้ว สี่ห้าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับนะฮะเพื่อทำให้สามารถลำเลียงเอาแก๊สธรรมชาติ เหล่านั้นนะครับซึ่งเป็นแก๊สแก๊สเหลวนี่เหลวทำให้มันเป็นเหลวแล้วเนี่ยนะเป็น แอล เอ็น จี แล้วเนี่ยส่งมาที่ญี่ปุ่นส่งมาที่เกาหลีใต้ ซึ่งก็น่าจะเป็นที่พอใจไม่ใช่เฉพาะการลงทุนของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เท่านั้นนะครับเพราะสองชาติเนี่ยเป็นชาติที่ใช้ แอล เอ็น จี มากอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะเพราะว่า แอล เอ็น จี มันใช้แล้วมันเป็นพลังงานที่ให้ให้ความสะอาดมากกว่าไอ้พลังงานจากซากฟอสซิลอื่นๆนะครับนะและข้อสำคัญคือว่ามันลำเลียงได้ถ้ามาถึงด้านใต้ของ阿拉斯ก้าแล้วเนี่ยลำเลียงมาที่ญี่ปุ่นโดยทางเรือเนี่ยใช้เวลาเป็นแค่แปดเก้าวันนะซึ่งถือว่าสั้นมากๆใกล้ที่สุดนะจุดหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าญี่ปุ่นไปซื้อเอา แอล เอ็น จี มาจากแถวตะวันออกกลางเช่นจากกาตาร์ก็ดี ซึ่งเป็นแหล่งที่มีเอ่อ แอล เอ็น จี เยอะๆนี่แหละครับก็ใช้เวลามากกว่าหลายเท่าตัวนะครับอาจจะใช้เวลากว่าเดือนนะครับกว่าที่จะเดินทางจากตะวันออกกลางเนี่ยมาถึงญี่ปุ่นได้แต่ว่าไอ้นี่ใช้เวลาแค่แปดเก้าวันฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการเรื่องของพลังงานเนี่ย ก็กล่าวไว้เลยว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างยกใหญ่นะครับนะแล้วก็ร่วมมือกับบรรดาประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็พูดถึงกรีนแลนด์นะครับว่ากรีนแลนด์เองเนี่ยนะครับ อเมริกาต้องเอามาเป็นเป็นของอเมริกาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีทางไหนก็ตามนะครับ เพราะอะไรครับเพราะกรีนแลนด์เนี่ยนอกจากมี มีทรัพยากรธรรมชาติมากแล้วเนี่ยที่สำคัญมากก็คืออะไรครับ มันเป็นทั้ง national security ของสหรัฐอเมริกานะเป็นเรื่องความมั่นคงแห่งชาติและก็ยังเป็นความมั่นคงของระหว่างประเทศด้วยเป็น international security ด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องใช้ทุกวิถีทางที่จะไม่กรีนแลนด์เนี่ยมาขัดเป็นมาตกเป็นกรรมสิทธิ์ของสหรัฐอเมริกานะครับเช่นเช่นกรณีของกรณีของคลองปานามาด้วยนะครับแล้วก็พูดพาดพิงถึงจีนนะครับว่าจีนเนี่ยมีบทบาทเยอะนะครับแต่วันนี้เป็นไงครับคุณวารินตามข่าวหรือเปล่าครับว่าความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องคลองปานามาอย่างไรบ้างครับวันนี้ครับ
ยังไงครับอาจารย์ไม่ได้ตามครับ
ปรากฏว่านะครับ เจ้าของ ท่าเรือสำคัญที่อยู่ สองด้านของฝั่งคลองนี่นะครับของคลองปานามานะฮะซึ่งเป็นของฮ่องกงของของลีกาชิงนี่นะฮะก็คือ
อืม
เค ซี นะฮัชชิสันโฮลดิ้งเนี่ยนะครับ ก็ประกาศขายทิ้งเกือบหมดเลยนะครับให้แก่ ให้แก่ผู้ซื้ออันนะที่นำโดยกองทุนยักษ์ใหญ่ ก็คือ BlackRock ของของสหรัฐอเมริกานะ
อืมอืม
มูลค่าก็ก็ก็ นะครับร่วม สองหมื่น ล้านเหรียญนะครับนะแล้วก็ไม่ไม่ได้ขายทิ้งเฉพาะไอ้ ไอ้ท่าเรือที่อยู่ที่ปานามาด้วยนะ
ครับ
นะครับฮัชชิสันโฮลดิ้งยังขายไอ้ไอ้ท่าท่าเรืออื่นทั่วโลกนะครับหลายสิบประเทศนี่นะครับซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยมันมันมีทั้งหมดร่วมสองร้อยท่าด้วยกันเนี่ยนะฮะนะครับให้เอ่อให้เอ่อกองทุนเอ่อ BlackRock แล้วก็พันธมิตรที่จะมาซื้อเนี่ยนะครับเป็นผู้ถือหุ้นไปนะครับอันนี้คือก็เห็นได้ชัดว่าทรัมป์เองก็ประสบชัยชนะล่ะว่าอย่างน้อยมันก็สามารถปลองถ่ายกรรมสิทธิ์ของการบริหารท่าเรือเนี่ยครับ ที่ที่คลองปานามาเนี่ยนะฮะมาเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นกองทุนยักษ์ใหญ่เป็น fund of fund นะครับไอ้ BlackRock เนี่ยบริหารเงินทุนอยู่เนี่ยนะครับถ้าเป็น BlackRock บริษัทแม่นี่นะฮะบริหาร
อืม
อยู่ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดถึงสิบสอง trillion ยู เอส ดอลลาร์ครับนะนะสองในเท่ากับ เกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ของอเมริกาเลยนะครับนะครับนี่ก็เป็น ข้อมูลล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลองปานามาเองนะครับนะ
ครับ
นะ
ฮะ แล้วเรื่องทรัมป์ทรัมป์แบ่งพูดเป็นเรื่องในประเทศแล้วก็เรื่องระหว่างประเทศนะฮะตกลงเรื่องเซเลนสกี้นี่ยังไงฮะมีมี อะไรคืบหน้าบ้างไหมครับ
เออเซเลนสกี้เขาก็พูดครับว่าเออเซเลนสกี้ได้ส่งจดหมายมา
อืม
อ่าก็ก็ขอขอพบแล้วก็ขอเจรจาใหม่ นะครับแล้วก็ทรัมป์ก็มีท่าทีเป็นบวกมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะฮะมีท่าทีปณีประนอมเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากแต่ว่าว่าเออเซเลนสกี้ในที่สุดแล้วเนี่ยอ่าก็ก็จะมาเจรจากันใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงก็ดีการสงบศึกก็ดีเรื่องของไอ้ไอ้ rare earth อะไรทั้งหลายนี่นะครับนะอ่าที่ที่ที่จะต้องอ่าพูดคุยแล้วก็เจรจาเจรจาหาหาข้อตกลงกันนะฮะและแค่นั้นไม่พอครับทรัมป์ยังบอกว่าเนี่ยความจริงแล้วไอ้ rare earth เนี่ยมันมีอยู่เยอะแยะมากมายในสหรัฐอเมริกานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากการหาแหล่งแหล่งแร่หายากตรงนี้นอกประเทศแล้วเนี่ยก็ยังต้องหาทางที่จะขุดเอาบรรดา rare earth ทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาขึ้นมาใช้ให้เต็มที่นะครับอ่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์ได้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 มีการกล่าวถึงนะครับนะก็แสดงให้เห็นแหละว่าทรัมป์เองเนี่ยให้ความสนใจต่อเรื่องของไอ้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะฮะว่าต่อไปเนี้ยอเมริกาซึ่ง
อืม
อ่าซึ่งอ่าอ่าครั้งหนึ่งก็อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติก็อย่างที่ว่าคุณมารีคงตามประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นก็เพราะว่านะครับก็เพราะชาวยุโรปนี่นะครับ ประจนภัยล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไป ที่สหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ต้น ศตวรรษที่สิบเจ็ดนะฮะ ประมาณตั้งปีหนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่นะครับก็มีชาวอังกฤษกลุ่มแรกเนี่ยเดินทางไปที่อเมริกาเหนือนะครับไปขึ้น ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือนิวยอร์กทุกวันนี้นะครับนะแล้วเป้าหมายก็คือไปหาทรัพยากรธรรมชาติไปหาไม้ก็ดีไปหาแร่ธาตุต่างๆไปหาทองนะไปหาหนังสัตว์นะครับต่างๆแล้วก็ขนกลับไปขายที่ยุโรปเพื่อเป็นขาดแคลนสินค้าพวกนี้นะครับนะฉะนั้นทรัมป์เองก็ต้องการกอบกู้พวกนี้ขึ้นมาฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมทรัมป์เนี่ยล่าสุดบางคนก็แปลกใจบอกเอ๊ะทำไมทรัมป์เนี่ยประกาศว่าจะขึ้นภาษีเก็บภาษีไอ้ทองแดงกับไอ้ภาษีไม้ด้วย
อืม
lumber นี่นะครับนะครับเพราะอะไรครับเพราะนี่ครั้งหนึ่งอเมริกานี่อุดมสมบูรณ์มากนะว่าด้วยไอ้ไม้ต่างๆนี่นะครับนะอ่าแล้วก็แร่ธาตุต่างๆรวมทั้งทองแดงซึ่งก็สำคัญมากแต่กำลังมาทำรถยนต์ อี วี ทำไอ้อะไรทั้งหลายที่เป็นสายเคเบิลทั้งหลายนี่นะและก็สำคัญกันเลยครับสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่อเมริกันนำเข้าจากจากแคนาดามากนะฮะ คือถ้าของทรัมป์ขนาดนี้ก็ดูเหมือนว่ายังค่อนข้างจะบาดหมางกับเอ่อจัสตินทรูโดเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยนะฮะนะครับ
ครับ
การเก็บภาษีการอะไรต่างๆเนี่ยก็มุ่งเป้าไปที่ประเทศเพื่อนบ้านสองชาตินะครับก็คือทั้งแคนาดากับกับเม็กซิโกเนี่ยนะครับเป็นจุดหนักเลยนะครับนะ
อืมครับ ผมลองดูป้ายที่เขาถือตอนที่ทรัมป์แถลงนะครับ ก็มี Save Medicaid นะครับ มี Musk คือ Elon Musk Steals ขโมยนะฮะ แล้วก็มี No King This is not normal นี่คือบรรดาป้ายที่มีการถือประท้วงนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เราไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากโห่แล้วก็ walk out จนต้องออกมาเตือนสติกันนิดนึงถึงมารยาทด้วยนะครับ ทางด้านของไมค์จอห์นสันใช่ไหมครับ ประธานสภา
ครับใช่ครับปรากฏว่าให้
ต้องออกมา
ออกจากสภานะนะครับ
อ่าต้องอ่าต้องออกมาตักเตือนอ่าและสั่งให้ตรวจอ่าสั่งให้ตำรวจอ่า
อ๋อ
เชิญอเล็กซานเดอร์กรีนสสเท็กซัสของเดโมแครตออกจากที่ประชุมนะครับ
ใช่ พอไม่ยอมนั่งลงนะฮะแล้วก็ยังโต้เถียงใช่ไหมฮะนะครับนะ
อืม ใช่ใช่ลุกขึ้นยืนแล้วชูไม้เท้าบอกว่าทรัมป์ไม่มีอำนาจในการปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ มันเป็นภาพที่ผมแทบจะเปลี่ยนชื่อประเทศนี้เป็น Ununited States แล้วดีไหมครับอาจารย์คือมันยัง United อยู่อีกเหรอฮะ
ครับ ดูดูฉะนั้นมันไม่น่าเชื่อครับว่าไอ้บรรยากาศของการต่อสู้กันเพื่อช่วงชิงตำแหน่ง ผู้นำประเทศคือประธานาธิบดีได้ผ่านพ้นไปแล้วนี่นะฮะแต่ว่าไอ้เช้าวันนี้แหละครับผมย่อบรรยากาศในในในแคปิตอลฮิลล์ในสภาคองเกรสเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับไอ้บรรยากาศของการต่อสู้กันเผชิญหน้าในการหาเสียงแข่งกัน
อืม อืม
อย่างอย่างที่เต็มไปด้วย ความความ เคร่งเครียดอย่างเหมือนเกลียวเป็นอย่างมากเลยนะครับนะ
อืม แล้วก็แล้วถือเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ที่ร้อยนาทีฮะถือว่าตอนนี้เนี่ยทำลายสถิติแล้วครับยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของสหรัฐเลยนะครับจากข้อมูลของ The American Presidency Project เนี่ยครับ
ครับใช่ครับยาวนานมากแล้วก็แล้วก็มีรายละเอียดก็ผม ที่ผมแปลกใจมากก็คือทรัมป์นี่นะครับทำไมแกมีความจำแม่นมากมายนะฮะเพราะว่าแม้ว่าจะอ่านจากไอ้ตามที่อ่าไอ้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 สคริปต์ที่
Teleprompter อืม
มันไม่ได้จะอ่านได้ทันนะครับนะ
อืม
นะครับแม้แต่ไอ้เงินช่วยเหลือต่างประเทศนะครับอ่าเช่นเงินของยูเซดเนี่ยนะฮะนะครับปรากฏว่าทรัมป์ไล่ไปเป็นเป็นสิบสี่ประเทศนะฮะว่า
อืม อืม
ประเทศ เช่นแม้แต่เมียนมาเองได้รับเงินช่วย เงินจากยูเซดไปเท่าไหร่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนะแล้วก็
อืม
ต่างอะไรทั้งหลายนี่นะครับแล้วก็บอกเงินเหล่านี้เป็นเงินที่สูญเปล่าเป็นเงินที่เอาภาษีของคนอเมริกันเนี่ยไปใช้อย่างอย่างไม่ถูกเป้าหมายอ่านะครับไม่เป็นประโยชน์ต่อสหรัฐอเมริกาเลยต่างๆเลยนะครับนะครับอ่านั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ไล่ยาวเลยครับเป็นรายละเอียดออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยเป๊ะๆๆเลยนะครับนะ
อืม
ครับ
อืมครับ
ที่ผมเชื่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คืออะไรครับก็คือทรัมป์กล่าวไว้ว่า นะครับการที่จะต้องมีการเก็บภาษีตอบโต้นี่นะฮะหรือว่าไอ้ reciprocal tax นี่นะฮะในวันที่สองเมษายนเนี่ยได้เอ่ยชื่อประเทศเลยครับนะนะครับอ่าก็คือมีทั้ง
อืม
อี ยู มีทั้งจีนเม็กซิโกแคนาดาและชาติหนึ่งที่บางคนไม่ไม่คาดคิดว่าทรัมป์จะเอ่ยชื่อเนี่ยนะครับคือประเทศอะไรครับคุณคุณอ่าคุณวารินครับได้ตามหรือเปล่าครับ
เอ่อประเทศอะไรครับผม
ใกล้ใกล้ชิดกับคุณวารินมากนะครับ
อินเดียเหรอฮะ
อินเดียครับอ่า
อืม
ชื่อด้วยว่าเป็นชาติที่ เก็บภาษีไม่เป็นธรรมต่อสหรัฐอเมริกานะครับแต่วัน
อืมเอาแหม
สองเมษายนเนี่ยจะต้อง มีรายละเอียดออกมาว่าว่าว่าสหรัฐอเมริกาจะตอบโต้ยังไงนะครับ
อืม
นะแล้วก็เอ่ยชื่อเลยครับแล้วก็มุ่งไปที่ หลายๆกลุ่มประเทศใหญ่ๆแล้วก็ประเทศใหญ่ๆนะฮะ
อืม
แล้วก็ อี ยู ด้วยนะครับนะว่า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 นี่คือตัวอย่างของประเทศล่ะที่ที่จะต้องเจอภาษีตอบโต้อย่างแน่นอนเพราะว่าไม่เป็นธรรมต่อการเก็บภาษีเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเก็บภาษีนำเข้าจากประเทศเหล่านี้ต่ำกว่าที่ประเทศเหล่านี้เก็บจากอเมริกามากมายเหลือเกินนะครับอาฉะนั้นจะอเมริกาก็จะใช้วิธีการแบบอะไรครับปฏิบัติปฏิบัติการเกลือทิ่มเกลือก็จะทำแบบเดียวกันนะครับนะ
อืม อืม อืมอืมอืมครับ reciprocal เอ่อ tariff ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนี่มันคือยังไงอะฮะอาจารย์แล้วไทยเราจะโดนไหมเนี่ย
ก็เราก็ต้องดูว่าเราเก็บภาษีหลายอย่างนี่ ที่ ที่แตกต่างกับที่อเมริกาเก็บจากเราหรือเปล่า ผมว่าสินค้าเกษตรหลายตัวก็คงก็อาจจะมีคือมันไม่ใช่เฉพาะอัตราภาษีอย่างเดียวมันจะเป็นเรื่องของไอ้
อืม
non tariff barrier ด้วย เอ็น ที บี ด้วยนะครับว่าตัวอย่างเช่นคุณมี การใช้มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีอากรนะฮะนะครับแม้แต่เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ exchange rate เนี่ยว่าคุณมีการไปปลุกปั่นค่าเงินของคุณให้อ่อนค่าเกินตัวแล้วก็ทำให้คุณได้เปรียบในการส่งออกมาที่อเมริกาหรือเปล่าด้วยนะครับนะแล้วก็กล่าวหาบางชาติตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีนี่นะฮะว่าเป็นชาติที่มีการเป็นไป
อืม
manipulate ค่าเงินทำให้ค่าเงินเยนค่านะครับเงิน เงิน ของเกาหลีนะครับเงินวอนทั้งหลายเนี่ยมันอ่อนค่าเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ทำให้ได้เปรียบได้ดุลการค้าแก่อเมริกามากมายนะครับอ่าแล้วก็เข้าข่ายที่อาจจะต้องถูกตอบโต้ด้วยแต่ว่าขณะเดียวกันสองชาตินี้ก็อาจจะโล่งใจหน่อยที่ที่มีอำนาจต่อรองก็คืออะไรครับก็คือเข้าไปลงทุนในอเมริกามากอ่าอย่างต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ในอนาคตวางเป้าว่าจะเข้าไปลงทุนเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายนะครับนะและขณะเดียวกันเนี่ยก็ก็ก็มี โอกาสเข้าไปร่วมในโครงการของไอ้พลังงานเช่นไอ้แหล่งแก๊สแหล่งแก๊สที่阿拉สก้าด้วยต่างๆด้วยนะครับนะ
อืมครับครับอาจารย์ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับ